ด้านขวามือนะคะ ก็คือจะเป็นหอพระโกศ เดี๋ยวค่ะยังไม่ถึงนะคะสักครู่หนึ่งค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านขวามือนะคะ ก็คือจะเป็นหอพระโกศนะคะ ซึ่งว่าด้านในนะคะก็มีอยู่สามพระโกศนะคะ ก็คือจะเป็นพระโกศของพระมเหสีคำผุยนะคะ แล้วก็พระโกศของ อ่ากษัตริย์ลาวก็คือเจ้าชีวิตศรีสว่างวงนะเจ้าเนาะ ศรีสว่างวัฒนานะคะ ด้านหลังนะคะก็คือจะเป็นพระโกศของเจ้าฟ้านะคะ แล้วตรงนี้ตอนนี้นะคะก็มีแค่พระโกศกับเจ้าที่อยู่ด้านในกระดูกนะคะ ก็คือไปลอยน้ำโขงแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาด้านในได้ ด้านในนะคะก็จะมีเป็นพระปางพระปางขอฝนนะคะ จะมีพระประธานเป็นพระปางห้ามญาตินะคะ ที่สร้างขึ้นด้วยไม้นะคะ อยู่ด้านใน ส่วนด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ ก็คือจะเป็นวัดเสียงทอง วัดเสียงทองนี้นะคะ สร้างขึ้นในสมัยศตวรรษที่ สิบสี่ นะคะ สมัยของพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชนะคะ หลังจากสร้างเสร็จนะคะ ท่านก็ได้ย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางนะคะ ลงไปสู่นครหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งว่าวัดนี้นะคะมี หลังคานะคะจะเป็นสามชั้นนะคะ ก็คือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนนะคะ แสดงให้เห็นว่าเป็นวัดของกษัตริย์ ก็เพราะว่ามี สิบเจ็ด ยอดโซ่ฟ้านะคะ ซึ่งเป็นวัดของกษัตริย์ดูแลเป็นวัดของกษัตริย์ เพราะว่าก่อนที่ท่านจะออกไปข้างนอก แล้วออกไปข้างนอกกลับมานะคะ ท่านก็จะมากราบไหว้สักการะบูชาที่วัดเชียงทองแห่งนี้ ด้านในนะคะก็คือจะเป็นพระองค์หลวงนะคะ ที่เป็นพระประธานอยู่ด้านใน แล้วด้านหลังนะคะก็จะเป็นมีต้นโพนะคะ จะมีต้นโพที่เอาแก้วมณีเสกอะค่ะ แล้วก็แก้วมณีโศกนะคะ มาติดประดับเป็นต้นโพเงินโพทอง แล้วก็มีนิทานเรื่องเล่านะคะ ตรงนี้นี้หนูขอนำเอาสัตว์ตัวเต่าแล้วกันนะคะ เต่านี้นะคะถึงมันจะช้าแต่มันก็ช่วยเหลือคนอื่น อยู่ด้วยกันกับตัวอื่นนะคะ ก็คือมีความเป็นพี่เป็นน้องปองดองซึ่งกันและกันนะคะ อยู่ด้านใน ไปกับไกด์คนไหนให้ฟังไกด์คนนั้น เพราะว่าจะแต่งนิทานไม่เหมือนกันนะคะ แล้วด้านหลังนะคะก็จะมีเป็นพระ ผ้าม่านนะคะผ้าม่านนี้ก็คือในสมัยก่อนเนี่ยเราถวายพระนะคะ จะไม่ได้นำไปถวายอย่างทุกวันนี้ แต่จะลอยแพ แต่จะลอยแพนะคะ จะลอยจะลอยแพลงมานะคะ อยู่ที่ท่า แล้วมาถึงตรงนี้นะคะ มาถึงท่าแล้ว เจ้าอาวาสหรือใครต่างใครต่างๆนะคะ ที่จะไปจับไปถึงไปเอามา แต่ก็ไม่สามารถเอามาได้ จนพอเจ้าอาวาสนะคะ ได้ลงไปทำพิธีนะคะ เรียนเชิญท่านขึ้นมาถึงจะไปจับเอาท่านขึ้นมาได้ แล้วพระพระม่านนี้นะคะก็คือจะเป็นทองคำทั้งหมดเลย แล้วเราตอนนี้นะคะก็คือจะปิดประตูไว้ เพราะว่าถ้าเปิดประตูออกมานะคะ ท่านก็จะแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆนะคะ เพื่อฟ้าลมฝนตกต่างๆ ถ้าเปิดก็คือเจ้าอาวาสเนี่ยจะไปเปิดให้กับท่านไหนที่มาบนแล้วก็มาแก้บนเท่านั้น แล้วก็สงกรานต์นะคะ ก็จะเรียนเชิญ ก็จะเรียนเชิญออกมาด้านนอกเพื่อให้ประชาชนได้ลงเราก็สามารถ อ่าถอดแมสให้หน่อยนะคะ ถ่ายรูปออกมาจะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนนะคะ ถ่ายรูปออกมาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนเลย เพราะว่าแมสติดเครื่องหน้าแล้วนะคะ กล้องที่หนึ่งค่ะ อ้าวพนมมือหน่อยค่ะพนมมือหน่อย อันยิ่งแควเจ้า อันหนึ่งสองสาม อันยิ่งแคว เอาดอกบัวบานหน่อยค่ะ มาที่วัดแล้วพนมมือเสร็จก็บัวบาน เรียบร้อยค่ะ สามสิบนาทีนะคะให้เวลาสามสิบนาทีออกทางเดิมนะคะ เดินไปนู่นนะคะ เดินนะคะ ขาวนะคะเห็นน้ำสองไม่ย้อนกลับเดี๋ยวค่ะมาค่ะให้นะคะสามสิบนาที เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะอยู่ได้เลยค่ะสามสิบนาทีจะได้ออกมาเดิม
ได้ได้ประตู
จะเป็นหอราช
ว่ามาเดียวอ่ะมาเดียว
มาเดียวค่ะ
ค่ะหอนี่นะคะเป็นหอ ที่เป็นประตูสีทองทองใช่ไหม
โอ้ดวงจำปา เวลาส้มดอก คิดถึงบ้านซอง มองเห็น หัวใจ เฮานึกขึ้นได้ ในกลิ่นเจ้าหอม